Music
วันนี้หมู่สิบห้าเรา
อ่า
จัดงานวันเด็กนะครับ
ก็ขอขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับทุกทุกท่านนะครับที่
อันนี้กำลัง เด็กๆกำลังสนุกสนานกันอยู่ครับ
ร่วมสมทบทุนนะครับไม่ว่าจะเป็น
เล่น
ของขวัญของเล่นนะครับ หรือว่างบสนับสนุนต่างๆนะครับ
เก้าอี้ดนตรีครับพี่น้อง
ไม่ว่าจะเป็นอาหารเครื่องดื่มนะครับ ในงานนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับ แทนหมู่บ้านห้วยมะเฟืองนะครับ ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ มาจากหลาย ๆ สถานที่นะครับที่ มาให้ อุปการะนะครับถือว่าอุปการะกับหมู่สิบห้านะครับ ช่วยให้จัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ถ้าไม่มีพวกท่านนะครับ งานนี้นะครับจะไม่เกิดเกิดขึ้นไม่ได้นะครับ เพราะว่างานนี้นะครับก็ นับว่า ใช้เงินหลาย ๆ บาทอยู่นะครับ เพราะว่าต่างคนต่างช่วยกันก็ถึงได้มีวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับอ้าวไป ยังยัง ลุงยังไม่ได้เป่านกหวีด อ้าวไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร อ้าว หนึ่งตัวหนึ่งตัวคณะกรรมการครับหนึ่งตัว เอาแล้วใครอุ้มใครมานะครับ ข้างหลัง ใครอุ้มใครมาเนี่ย <laughs> โอ้โหนี่ต้องแจกของขวัญเอาลูกอมมาไปแจกเด็กหน่อย ที่เป็นถุงๆอ่ะ คนละเม็ด ลูกอมอ่ะเอาแจกแจกเด็กหน่อยในถุงอ่ะแกะแกะแล้วเดินแจกเลย แกะแล้วเดินแจกน้องๆคนไหน ทุกๆคนเดินแจกไป เดินแจกไปเลยครับในงานนั่นแหละนั่นแหละนี่ครับ แล้วแล้ว อ๋อนี่นี่เด็กเหรอครับนี่อ๋อฟันยังไม่ขึ้นอ๋อผมอ๋อครับครับ Music music ครับ music โอ้เพลงเราต้องต้องเร็วๆหน่อยลูก
อันนี้เป็นกิจกรรม วันเด็กครับพี่น้อง หมู่สิบห้าจัด วันนี้คือวันที่สิบเจ็ดนะฮะแต่จัดย้อนหลังครับพี่น้อง
เออเต้นด้วยเต้นด้วย เต้นด้วยลูกเต้นด้วย
แล้วก็เป็นวันโชคดีของหลายๆท่านนะครับ
เราต้องแสดงออกถึงความสามารถนะครับ เราทำอะไรได้เราแสดงออกไปเลยครับหนึ่งปีมีครั้งเดียวนะครับวันเด็กนะครับ
ขอให้โชคดีนะครับที่ได้มาดู คลิปวิดีโอนี้แล้วก็
ถ้าเราไม่แสดงออกวันนี้นะครับแล้วเรา
ให้โชคดีทุกคนนะครับ
จะแสดงออกวันไหนครับ
อันนี้เด็ก
พ่อแม่ผู้ปกครองนะครับที่พาบุตรหลานมานะครับ
กำลังเล่น
ก็ขอเชิญร่วมสนุก
ดนตรีเก้าอี้อยู่ครับ
นะครับด้วยด้วยกันนะครับ
เป็นงานวันเด็กครับ
เออ ใครเอ่ยใครเอ่ย
ออกแล้วหนึ่งคน
อ่าคณะกรรมการดูด้วยครับเอาคัดออกหนึ่งท่านนะครับ น้องๆหนึ่งคนอ้าวเก้าอี้ครับเก้าอี้ออกแล้วก็ขยับนะครับ
ก็ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ
อ่าพร้อมยังพร้อมยัง music มา
ที่มาดูมาส้มแล้วก็
กลับมาหาพี่เธออย่า
ขอบคุณขอบคุณหลายๆ ที่ไม่ได้เลื่อนผ่านกันนะครับ
ตะเลิดหลีกลี่หนีไป
วันนี้ก็มาจัดงานวันเด็กครับพี่น้อง
โอ้ที่รัก มากแค่ไหนที่ยังยกให้ไรทั้งสองตารางวาบ้านของเรามันก็ไม่ใหญ่ไม่โต เป็นตึกบังกะโลแต่ยังไม่มุงหลังคาเจ้าอยู่ไม่ได้ใช่ไหมแก้วตาจึงจากนี้
ยืนยืนไหนอยู่ตรงไหนเฮ้ย
ความสนุกสนานของเด็กนะครับ
เออยังอยู่ยังอยู่นะครับอ้าวคัดออกหนึ่งตัวอ่าน้องๆนะครับที่นั่งไม่ทันครับหันไปดูข้างหลังนะครับว่าตัวไหนที่ยังไม่ได้นั่งนะครับบางทียังไม่นั่งมีนะครับ
อันนี้คือบรรยากาศนะครับ
อ้าว music
จันเพราะมีเพียงฉันกับเธอ กลางคืนนอนฝัน กลางวันนอนเพ้อดึกดื่นละเมออีตอนน้ำตามันลง
แล้วก็ พวกหมู่บ้าน
ปิกละปูนมะนาวอีกจะบอก
ใกล้เคียงนะครับ
อ้าว
ที่มาร่วมงานนะครับ
ปิกมากินแกงผักกาดจอลำจะเบอจะเบอ โอการดากลับมาหาพี่เธออย่าตะเลิดหลีกลีหนีไป โอพี่รักเจ้ามาแค่
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ใครใครใคร ใครลูกอ่า